ครับตอนนี้ เราอยู่บนอ่างห้วยงูนะครับพี่น้อง คณะเชียงรายแอดเวนเจอร์ที่จริงน่าจะเข้าแต่เมื่อคืนนะครับเกิดเหตุรถของพี่ตองหก ตกเขานะครับ
วันแต่ถ้าไปอยู่ดีฮันวันฮันวันครับ
สวัสดีครับรองหนึ่งครับ
ยังผม
รองหนึ่งครับ
สองหลายชั่วโมงอ่ะ
รองหนึ่งครับออกสื่อนะครับรองหนึ่ง
ฮะ
นี่อย่างออกสื่อสวัสดีครับกันนี่ยิ้มน้ำยิ้มกันครับนะครับ หัวล้านเนี่ยผมยาวนะครับ คนอะไรก็ไม่รู้ไม่เหมือนใคร นะครับอันนี้คือสภาพรถคันที่ เข้าไปเมื่อคืนนะครับแล้วก็ออกมานอนกันที่อ่างห้วยงูนะครับอันนี้รถของแมงเวา อันนี้ชุดหลังนะครับ ยังไม่ทันได้เข้านะครับรถก็มีอาการซะแล้วนะครับโดยเฉพาะรถของพี่โอครูเอ็นสวัสดีครับพี่พงไพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ล้างหน้าอยู่นะครับ อันนี้แมงเวานะครับแมงเวาเราตองเมื่อคืนเล่นเหล้าเป็นกลมแล้วครับไม่ติดตอง
หมดกลมหนึ่ง
หมดกลมหนึ่งพอนะครับนี่พอ พอยังไม่สว่างนะครับสักครู่เดี๋ยวขอถอนนิดนึงนะครับ นี่ตัวเจ็บของพอนะครับมาถึงพระเอกของเราครับลาล่ากำลังจัดของอยู่ สวัสดีครับพี่ลาล่า
เอาไปให้พงไพหน่อยครับ
อ๋อเดี๋ยวสักครู่ครับ ผมกำลังออกสื่อนะครับจะใช้ผมสิครับ นะครับนี่ตัวเจ็บของลาล่า ต้องมาดูอีกทีนะครับว่า กุญแจทริปนี้นี่จะเหลือ กระบอกโชคกี่ข้าง นะครับ นี่ตากล้องของเราตากล้องประจำทีมนะครับสุดหล่อน้องแม็กนะครับ แล้วก็มีผมเองนะครับ Rahoo นะครับถ่าย ตอนเช้า ยังไงเดี๋ยวสักครู่ จะออกเดินทางนะครับไปดูจุดที่เกิดเหตุนะครับ
เหลือนี่ก็นี่อเมซอนนี่
อันนี้ กำลังแต่ละคนนี่ รับประทานอาหารเช้านะครับกาแฟขนมปังข้าวกันจีนแฮม ไส้กรอกนะครับผอ.กำลังเติมพลังให้ตัวเองอยู่นะครับ แมงเบาก็ กำลังทำรถคูเอ็น อ่ะเท
กินไปใส่ไปใส่ไปใส่
เติมหน่อยค่ะ
มามามา กินก็กินไปเลย
ครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปกู้รถนะครับ สภาพเส้นทางทางเข้านะครับก็เป็นทางสัญจรของชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะรู้กันนะฮะก็ถึงท่าแรกก่อน ครับพอกำลัง ครับ ลายนี่คือสภาพเส้นทางที่เราไปกันนะครับ เป็นเส้นทางกุญแจนะครับ เมื่อก่อนทางเส้นนี้ วิ่งได้ทุกฤดูนะครับหลังจากที่ปิดมาหลายปี แต่ราชพงศ์ก็มาเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของป่าไผ่ ก็อย่างที่เห็นนะครับสภาพเส้นทางก็ ยังได้อยู่ ยังเอาอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นทางขาลงนะครับ นี่คือเส้นทางขาลงทางล่างๆนะครับนั่นคือ ทางที่เราจะไปต่อ ก็หลุม ก็ไม่เท่าไหร่นะ ยังสบายสบาย ครับตอนนี้เรากำลังจะข้ามห้วยนะครับห้วยเส้นเดียวนะครับข้ามไปข้ามมา อันนี้เป็นท่าที่3แล้วนะครับ น้ำใสครับ สภาพน้ำใสไหลเย็น หนึ่งตัวปลา ขุนแจก็ขึ้นชื่อเรื่องห้วยนะครับห้วยหินทาก ตอนนี้ยังไม่เจอทากนะครับพอจะลองคนแรกสำหรับทาก อยู่ในรถก็ต้องหลบกิ่งไผ่กันไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นจากหนึ่งห้วยก็มาต่ออีกหนึ่งห้วยห้วยเส้นเดียวกันนั่นแหละครับ มีเอียงและลื่นนะครับเอียงและลื่น สบายไหมครับผอ เบเบ
สบายครับสบาย
จิ๊บจิ๊บชิวชิวสิวสิว
โล่งครับ
โล่ง
เขาทำความสะอาดให้
เรียบร้อยนะครับ ชุดหน้าก็มาฟันมาอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ไปกินเหงาเลย ไป บังร้ายเว้ย
เดี๋ยว เอากิ่งไม้เอากัน ครับนี่คือสภาพเส้นทางที่เราจะผ่านกันเข้าไปนะครับ ระวังลายไส้เนอะผอลึก ตอนนี้ผอกำลังจะ ลงลายนี้นะครับ ถ้ามองในแง่ของคนขับซ้ายมือเป็นหลุมลึกนะครับ พอกำลังแต่งลาย บัดนี้ย่ำซ้ายนะตีนซ้ายแน่เนอะซ้ายนี่หลุมลึกดินจะโยนเนอะ เบียดขวาไว้ ได้มาเลยขวามาขวามาขวามาได้สบายเบเบ ข้ามมาเลยเดี๋ยวผมข้ามคนเดียว อยู่ต่อไปวาแดงนะครับต้องกลับรถ แล้วก็ตั้งลำใหม่นะครับ
เอาก็ฟางรถออกมัน
ครับลาล่ากำลังมา เพื่อไม่กล้าบนพุ่นเพื่อไม่กล้าบนพุ่นตั้งลำแล้วก็ลงมาซื่อๆ
โอ้หักลงมาเลยหักลงมาเลย
ถ้ามั่นใจก็ฮักลงมาก็ได้นะเพจพอก็
รถมันจะเป็นไง รถมันจะเป็นไง มีโรบาเลย
ลาล่ากำลัง ลงมานะครับ เดี๋ยวไปดู action หน่อย ว่าเป็นยังไงบ้าง ดูมือดูมือ ดูมือคนนะ โอ้สาบน้ำได้แล้ว
ความรักอ่ะ
ยังได้นี่เปลี่ยนเครื่องใหม่กับสาบน้ำได้เหรอ
เป็นอย่างมันจะได้มาแต่มันเบาอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวมันเบา
อ๋อเครื่องเบากะเดินเบาแหละ
เบาเกิน
อ๋อเดินเบา ไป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  ครับมีเบี่ยงลายนะครับมีไม้ล้มขวาง นะครับนี่คือเส้นทางที่เบี่ยงหลบนะครับ นี่คือต้นไม้ที่ล้มขวางนะครับ อยู่ข้างในลาล่าเข้ามาแล้ว นะครับ นี่คือต้นไม้ที่ล้มขวางอยู่นะครับ ใหญ่มากนะครับเทียบนะครับ ป่านี้เป็นป่าดิบนะถือเป็นป่าดิบนะครับ วาแดงนะครับวาแดง พวงมาลัยมันหักมาเข้าแหละ เต็ดหน้านะครับ เต็ดหน้าเฟือง841ยาง32สำหรับคันนี้ คิวต่อไปผอ.นะครับ อันนี้คานจิ๊บเครื่องเดิม มียัดไส้เล็กน้อย นี่คือมุมชันนะครับมุมชันเอียงมากนะครับมีต้นไม้รับอีกหนึ่งต้นถ้าลงไปก็เป็นหุบ เพราะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังหน่อย นะครับ ทางนี้นี่ยางตะขาบจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเกาะดี นะผอ.แถละ
ไอ้ยักษ์ลืมไปว่าเป็นตา
<laughs>
เอ้าไม่ตามไง
ยังไม่ถึงหวังตากเตื้อ
โอ้พลาดละ
พอกำลังแก้ลายอยู่นะครับ มาอัดคนมา มันจะอัดละ
คนตกไปแล้วมั้ง เหรอ
งานนี้มีวินนะครับมีวินแน่นอน
ตามว่าได้ที่หมอไม่ต้องอะไร
ว่าแดงกำลังลากวินให้ผอ.นะครับ
อ๋อ
เจอกล้องน้องเจอกล้อง น้องเจอกล้องกันเลย
ใจแล้วก้านี่
ช่วยกันช่วยกันต้นไม้เป็นห้อยหมดกัน งานนี้เต็ดหลังไม่ช่วยเลยนะครับคานจิ๊บ ยาง35เครื่องเดิมยัดไส้ ครับต่อไปลาล่า พระเอกของเรานะครับ ลาล่ารอก่อนลาล่ารอก่อนฟังเตือต้องแต่งลายหน่อย วินเสร็จแล้วมาพันข้างหน้านะครับ เพราะว่าการเก็บวินเสียเวลา พันกองไว้ก่อน เป็นไงบ้างครับผอ.หนึ่งวินแรกสำหรับวันนี้
ยอมครับ
วินรักอรุณ
เพราะว่า อะดรีนาลีนยังไม่หลั่งครับ
อ๋อครับผม
เดี๋ยวได้สักแก้วก็จะหลั่งแล้วครับ
เปิดเลยไหมครับเปิดเลยไหม
กัดมา ให้
เอาละล่ะมาละล่ะมา ละล่ะมา หักซ้ายมาก่อน เมื่อกี้บอกว่ามันเบียดอะ ถ้าปุ้นมันจะแห่เขาปุ้นนะ ถ้ามั่นใจก็ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย สบายสบายเครื่อง 3S นะครับทานจิต มาสด้า 1,400